สวัสดีครับ เช้าวัน อาทิตย์นะครับ วันที่ 20 นะครับ เดือน กรกฎาคม พ.ศ. 2568 นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆวันอาทิตย์นะครับ ก็จะพาทุกท่านมาเลาะชม วิวสวยๆนะครับ แล้วก็ ชม ท้องฟ้าสวยๆถนนโล่งๆนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็จะออกจากบ้านดวนใหญ่นะครับออกจากบ้านดวนใหญ่เนาะ นะครับ ก็จะไปสู่บ้านสร้างบากวสันนะครับผมเนาะ บ้านสร้างบากนะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้านะครับผมเนาะ มุ่งหน้าไป บ้านสร้างบากนะครับ แล้วก็มุ่งหน้า สู่ บ้านพลยางนะครับ วันนี้นะครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะครับ ถนนก็โล่งด้วยนะครับผม เส้นทาง คอนกรีตนะครับ ยิงยาวเข้าสู่หมู่บ้าน บ้านช่างบางนะครับ โอ้ถนนก็โล่งดีมากเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ แถวนี้ก็น้ำเยอะเหมือนกันนะครับผมเนาะน้ำท่วมทุ่งนาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่บ้านคำยางนะครับ แถวนี้ก็เหมือนกันนะครับท่วมนะครับท่วมข้าวเหมือนกัน ท่วมข้าวนะครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับผมเนาะ นะครับ เส้นนี้จะมุ่งเข้าสู่ เส้นลัดนะครับ ถนน เส้นทางลัดนะครับ แต่ก็จะมีต้นไม้เยอะนิดหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ ต้นไม้เยอะนิดหนึ่งครับทุกท่าน แล้วก็ต้นยูคาก็เยอะนะครับ โล่งๆมากเลยนะครับ วิวสวยธรรมชาติไปเลยนะครับใช้ธรรมชาติไปหมดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะค ครับ เราก็ต้องเดินก้าวต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ